นิทานอีสอบเรื่องหมาป่าอักตันยูในตอนเย็นใกล้พลบคำ่ำเด็กเลี้ยงแกะเมื่อเสร็จการดูแลฝูงแกะเรียบร้อยแล้วจึงต้อนฝูงแกะของตนกลับลงมาจากภูเขาเฮ้ยใครก็ได้ช่วยทีช่วยด้วยเสียงนั้นดังมาจากหลุมลึกอีกหลุมหนึ่งเมื่อเด็กเลี้งแกะมองลงไปในหลุม เขาก็พบว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งกําลังพยายามกระโดดขึ้นมาจากหลุมหลายต่อหลายครั้งพร้อมๆไปกับร้องขอความช่วยเหลือไปด้วยอา้าวนั่นหมาป่านี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่หรือเด็กเลี้ยงแกะตะโกนถามจะเด็กเลี้ยงแกะนี่พอดีเลยได้โปรดช่วยข้าหน่อยสิไม่เอาล่ะเดี๋ยวถ้าเราช่วยท่านแล้วท่านก็จะมาจับพวกแกะของเราไปกินเสียละสิ ไม่ล้อถ้าเจ้าช่วยข่าข้าสัญญาว่าจะไม่จับแกะของเจ้ากินอย่างแน่นอนเด็กเลี้ยงแกะจึงไปที่ขอบหลุมแล้วเอาเชือกผูกที่ขาหน้าของเจ้าหมาป่าจากนั้นเขาก็พยายามดึงมันขึ้นมาอย่างสุดความสามารถแต่เชือกนั้นเกิดขาดจากกันปรึงโอ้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 หมาป่าก็เลยเป็นอันต้องตกลงไปกระทบข้างล่างหลุมอีกต่อมา เด็กลี้ยงแกะได้ไปยืนที่ขอบหลุมแล้วใช้มือของเขาจับขาหน้าของหมาป่าเอาไว้แล้วดึงมันขึ้นมาจึงสามารถดึงหมาป่าให้ขึ้นมาจากหลุมได้แต่เมื่อหมาป่าขึ้นมาจากหลุมได้แล้วมันก็เปลี่ยนไปในทันทีคือไม่สำนึกบุญคุณของเด็กเลี้ยงแกะเลยสักนิดแถมยังอ้าปากอันใหญ่ของมันที่มีเขี้ยวอันน่ากลัวเจ้าผูขาของข้าด้วยเชือกและยังไม่พอ ยังพยายามที่จะฆ่าข้าด้วยการแกล้งทําให้เชือกขาดถ้าไม่ข้างตกลงไปกระแทกกับพื้นในหลุมอีกพูดไม่พูดเปล่ามันยังทําท่ากระโจนใส่เด็กเลี้ยงแก่อีกด้วยไอเด็กเลวคนนี้มันเป็นคนที่ทําให้ข้าต้องตกลงไปกระแทกกับพื้นหลุมด้วยการตัดเชือกที่ผูกขาหน้าของข้าเอาไว้หลังจากนั้นลิงจึงเอ่ยขึ้นมาว่าไหน ลองทําเหมือนกับสถานการณ์ตอนนั้นอย่างที่เจ้าพูดที่ดูอีกครั้งได้ไหมเพื่อจะได้เป็นการยืนยันตามข้อเท็จจริงยังไงอาา๋อได้เลยจะได้รู้กันว่าข้าเป็นผู้ที่ถูกต้องว่าแล้วเจ้าหมาป่าก็กระโดดลงไปในหลุมทันทีหมาป่าก็พูดว่านี่แล้วเอาเชือกนั่นมามัดขาหน้าของข้าด้วยสิเดี๋ยวนี้เลย หลังจากที่ได้มัดขาหน้าของหมาป่าเอาไว้และได้ทำท่าทางเป็นดึงมันขึ้นมาเด็กลิ้ยงแกะก็ปล่อยมือที่ถือเชือกนั้นในทันทีโอ้ยเจ็บเห็นหรือ,อยังล่ะเจ้าลิงว่าข้าต้องได้รับกับสิ่งที่ย่แย่มากจนอย่างที่เจ้าเห็นนี่แหละหมาป่ากล่าวเราเข้าใจแล้วแหละไอห,หมาป่าเนี่ยละคุณเชิญเจ้าอยู่ที่นั่นไปตลอดกาลเลยละกันลาก่อนลิงกล่าว ว่าแล้วเด็กเลิ้งแกะกับลิงก็กเดินร้องเพลงออกจากที่นั่นกันไปในที่สุดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเมื่อได้รับความช่วยเหลือจากใครแล้วหากลืมแม่ตาน,นั้นไปเสียก็คงไม่มีใครที่คิดจะช่วยเหลือท่านอีกครั้งอย่างแน่นอน